น้องเบนน้องตองน้องเทม น้องเบนน้องตองน้องเทมได้ไหมครับ
Insert ไปก่อนตัวเอง insert ก่อนแอบ insert น้องมันสบายๆ
สวีทกันไปไม่ต้องสนใจสวีทกันไป
อ่ะเขารู้แล้วล่ะมา
โอเคพร้อมนะครับ
พร้อมนะคะ
เทปนะ3 2 action
มันเขิน
แสงจันทร์นวลพอง นภาพราวพรางดังทองเมื่อมองแล้วสุขอุรา
เดือนสวยสว่างพรางตา ฟ้าชื่นวิญญาจันทราจงทิพย์ทุกคืน
เห็นนภาสมรัก หวั่นใจนักเกรงรักไกล ไม่เชื่อ
ไม่ต้องกลัวเป็นอื่นรักพี่มีแต่ชื่นชื่นรักเรื่อยไป
คำก็รักสองคำก็รักน้องใครสาบนักรักมากเท่าไร
รักเจ้านั้นรักจนหมดใจไม่มีสิ่งใดมาเทียมพี่รัก
ครึ่งแผ่นฟ้านี้ได้ไหมพี่
สุดฟ้านี้ไม่ถึงครึ่งรัก
อยากจะเห็นดวงใจพี่นัก
เชิญน้องควักออกดูพี่ยอมสิ้น
หวั่นใจเลี้ยเอ่ย คำเฉลยดังร้อยลิ้น
เสียดายไม่สิ้น ลิ้นมีเพียงหนึ่ง ไม่ถึงร้อยพัน
ลิ้นหนึ่งอย่างนี้ ว่าจี ยังตามไม่ค่อยจะทัน
หากมีร้อยจะให้ทั้งร้อยเสกสรร เธอรำพันแต่คำรักเอ่ย
moment แบบ
ครับ พี่ยังไม่สั่งคัดห้ามหยุดเล่นสิต้องเล่นต่อ
อะไร
โอเคเอาเลย
ปิดเพลงก่อนพี่ก๊อฟหัวใจ
อ่ะ ฮะ อ๋อโอเค
อ่ะเพิ่ม
เอาใหม่ครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยว
เนี่ยถ่ายไว้อย่างเงี้ยแหละ
อีกอันหนึ่งเลยไหมเหลือนี้เลย
ก็เราจะได้ฟังนี้ด้วยหรืออยากได้ฟัง
อ๋อโอเค อ่ะได้อันนี้นะอันนี้นะ อ่ะเพราะ
มีของจะให้อินพอไว้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่จะเปิดเพลงแต่ไม่ต้องร้อง
ครับ ครับ
นึกถึงอารมณ์นั้นไปนะครับโอเคอ่ะกล้อง เล่นต่อไปนะเล่น insert ไปนี้เป็น insert พร้อม
ครับเป็นคอนเสิร์ต
เทปนะครับ
จั บผมทัดหู
3 2 action เล่นไป
ครับ
พี่มีของจะให้จ้าที่รัก โชว์กล้องด้วยน้องมุกเราก็โชว์กล้องลูก
โอเคครับ
ทาง
หัวโขกกันเละเทะเลย
ทาง
โอเคไม่เป็นไร
หัวโขกกันแบบปาก
เดี๋ยวให้พี่ล่มเพิ่มหน่อย
เขินจริงเลย
ต่อไปเดี๋ยวเราถ่ายหลอกเดี๋ยวให้น้องนั่งบนเนี่ยฮะแล้วเอาแคบหน้าสองคนเลย ยิงสองฝั่ง
โหดมาก
โอ้ย
ไม่ดีใช่ไหมครับ
โอ้โหเกรง หัว
โอ้โห
อีกนิดเดียวหน้ากระตกละ
อะไรครับ ยังไงนะครับ
สบายสบายสบายกว่านี้
ครับ
จับตัวเขาก็ได้จับเนื้อจับตัวจับผมแบบรูปอะไรเงี้ย
จับหน้าจับ
เนี่ยมุกเขาก็พยายามเต็มที่แบบ
จับไปเลย
คือใช่
ไม่จับเลย
คือตอนนี้เป็นห่วงกีตาร์มากกว่าห่วงมุก
อ๋อ รักมากครับรักเครื่องดนตรี
รักเครื่องดนตรี อ่ะสมมติว่ามุกเป็นเครื่องดนตรี
อ๋อได้ครับ
เป็นชิ้นไหนก็ได้ที่ชอบที่รักที่สุด
ครับ
เป็นเปียโนอ่ะลองดีดดิ จะดีดยังไงตอนที่แบบสัมผัส จริงๆอ่ะไปนั่งนู่น
อ่ะลองนั่ง เหมือนว่าเรานั่งหย่อนขาอยู่อ่ะเดี๋ยวกล้องสองฝั่งนะก็รับ
ช่วยหน่อย
ได้ไหมครับได้
ช่วยหน่อยเครื่องดนตรี
ทางนี้เนาะทางนี้หนึ่งสองเดี๋ยว
เป็นมุกเป็นอะไรกีตาร์ก็ได้อ่ะดีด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 
ดีดีดี
ดีดหูดีดผมเขา ดีดแบบทนุถนอมอะโอเคป่ะ
โอ้พี่ดัง
อะไร อะ
ตลกอ่ะ
ตลกอะไร อะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คือน้องเขาพยายามมากน้องเขาแบบเล่นแบบแตะคอ ตอนนี้คนที่ดูเขินคือถัง
น้องเขา
เป็นผู้ชายที่ไม่มีคำว่าเสียวเลยนะ โอเคไหม ควรจะ ใช้คำว่า enjoy มีความสุขกับมันหน่อย
อ๋อ ครับครับ
โอเค เหมือนมียุงมาเกาะหัวเขาแบบปัดได้เล่นได้ธรรมชาติจริงๆอ่ะ
ครับ
ถังแล้วอย่างหนึ่งคือคนเราอะ ปกติ มันไม่ยิ้มตลอดเวลาตอนนี้ถังยิ้มตลอดเวลาคือเราใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อครับ
คือบางทีคนเราไม่ยิ้มเยอะมันต้องมีจังหวะที่แบบเหมือนตอนที่เราถ้าเราเอ็นดูเขาเนี่ยมันต้องแบบต้องสังเกตแหละว่าสังเกตว่าเราจับเราอยากจะไปจับผมเขาหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรที่ทำให้ยิ้ม
อ๋อ
นะใช่ไหมตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราแบบ ยิ้ม เหมือนนิทานเหมือนกันนะแบบยิ้มยิ้มมอง
ทำเจอไม่ถูก
ก็
ไม่แต่ว่าอย่างมุกเนี่ยเขายิ้มเขาเขินเขาจะมีดีกรีการยิ้มของเขา
คุณครูให้มีความสุขเลยครับผมมีความสุขว่ายิ้มไง
ใช่แต่ว่าตอนนี้ยิ้มดีกรีของเรามันยิ้มแบบยิ้มแบบเหมือนยิ้มนั่งนิ่งๆอะยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มเฉยๆ
ไม่ต้องไป cast comedy นะจะได้
มันต้องมีดีกรีอย่างที่พี่บอกดีกรีของการยิ้มว่า
โอเค
moment ก่อนจะเข้า hook มันต้องอาจจะรู้สึกมากขึ้นหลังจากนั้นผ่อนลงแต่
ครับ
keep ความรู้สึกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเพราะอย่างน้องมุกเงี้ยบางทีเขาจะมีแบบช่วงเขินอายช่วงอะไรของเขาเขาจะมีเลเวลขึ้นลงขึ้นลงของเขาเนาะใช่ไหมคือแบบว่า
ครับ
อัดเอาให้เขาเขินกว่านี้ทำให้เขาเขินกว่านี้
ครับ
นะ
งั้นครูขออย่างนี้
โอเคอ่ะให้พี่ลม
นิดเดียว
ครับ
พอตอนช่วงที่สมมติมองท้องฟ้าเป็นยิ้มแบบไม่เห็นฟัน
ครับ
ยิ้มสบายสบายยิ้มเหมือนแบบวันอากาศดีๆออกไปนั่งเล่นกีตาร์นั่งคุยกับคนที่แบบเราสบายใจเพื่อนนู่นนี่แต่ทันทีที่หันไปเห็นเขามองเขา
ครับ
จับเขาค่อยพลายยิ้มค่อยๆพลายออกมา ยิ้มเห็นฟันมากขึ้น เพราะว่าเห็นแล้วเห็นคนที่เรารักแล้วมันเบิกบานใจจะได้มีดีกรีของการยิ้มที่แตกต่างแล้วอะไรที่เขาเริ่มแบบเขามีปฏิสัมพันธ์กับเราในแง่ของการจับทำให้ยิ้มมากขึ้นรู้สึกดีมากขึ้นหรือไม่
ครับ
ระวังครับระวังไฟ
ต้องยิ้มก็ได้แต่ว่ารู้สึก
ครับ
เอาเงาให้เงาพาดหน้าต้องดูเอาลายไหน
เฉยๆ ก็ได้
เป็นตลกเลย
เป็นอะไรเนี่ยฮะ
ครูบอกให้ยิ้มไม่ใช่เหรอครับ
เกรง ครูบอกให้มีความสุขครูบอกตอนไหนให้ยิ้ม
โอเคครับ โอเคครับ
ไม่ได้พูดเลยให้ยิ้มบอกว่าให้มีความสุข
ล้างสมอง
โอเค
อ๋อ
มา
โอ้ย
เอากีตาร์ด้วยใช่ไหม
มีความสุขอะ
ครับผม
กีตาร์ใหม่ละ
แล้วถ้าเกิดตอนไหนที่เริ่มอยากสนใจเขาวางกีตาร์
ครับว่า
มันเหมือนวางกีตาร์ตัวหนึ่งไปสนใจกีตาร์อีกตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ
โอเค
<laughs>
เชื่อ
อะไร
อยู่ในโลกของตัวเองอยู่ในโลกสองคนไปไม่ต้องสนใจคนอื่นเลย
ให้ได้ก่อนอ่ะเล่นไปก่อน เล่นไปก่อนลองคุยเรื่องอื่นๆไปก่อนอ่ะ
โลกนี้ไม่มีใคร มีเราสองคน
ไหนลอง improvise ให้ดูหน่อยคนรักกันคุย
ไปแล้ว
โอ้ย
กัน
เร็วๆแสงจันทร์เนอะ
พร้อม
ไม่ได้เขาให้ไว้น่ะ
improvise ไปเรื่อยๆ
<laughs>
มุก improvise ไม่ได้ประเด็นใช่ไหม
โอ้ถ่ายยิ่งหนักเลยครับ
มุกเป็นคน improvise ไม่ได้ร้องเพลงได้อย่างเดียว
พูดอะไรดี
นึกถึงเพลงก็ได้นึกถึงเพลงที่มีความสุขอะนึกไว้ในหัวไม่ต้องเพลงเยอะเพลงที่เราฟังแล้วมีความสุขอะแล้ว
งั้นมุกพูดได้แค่
อยู่กับมันไปก่อน เพลงที่แบบว่า แฟนเคยให้ครั้งแรกเคยจีบสาวถังเคยจีบแล้วเพลงเนี้ยโอ้โห ฟังแล้วหรือจีบหนุ่มก็ได้ถ้าไม่เคยจีบสาว
พี่ครับหนักเลยงานนี้
เห็นทำคิ้วขมวดเอาให้บอกจีบสาวไม่คิ้วขมวดด้วย
เพลงที่ชอบที่สุดเพลงที่เวลาฟังทีไรสบายใจทุกครั้งป่ะ
จีบหนุ่ม งงเลย
มุกลองถึงไป
ลองทำในใจเหมือนกันทั้งคู่ แล้วมองไปที่ดวงจันทร์ คิดถึงเพลงคนละเพลงก็ได้ตอนนี้ใน
ต้องใจไหน
นั่น
ใจ
ใช่เนี่ย
ชิลๆไป
อยู่ริมทะเลสบายๆ
ขอเห็นหน่อย
ไหนฮัมอยู่ในใจนะขอดูหน่อย ห้ามหยุดฮัมนะเมื่อไหร่ที่หยุดฮัมปุ๊บสายตาเปลี่ยนเห็นนะ
ครับได้
อาจารย์ครับขอกระดาษทิชชู่หน่อยนะ
หน้ามันใช่ไหมคะ
เหงื่อเลย
ออกเหงื่อเลยเหรอคะ แป๊บนึงค่ะ
อยู่เรื่อยๆนะอยู่กับตัวอยู่กับสองคนนะไม่ต้องสนใจคนอื่น
ของใครอะคะ
ของผู้ชายด้วยครับ
นั่งก่อน นี่ฉันไม่ได้ซับนายคนเยอะนะนี่ อ่ะหลับตา ห้ามมัน อันนี้ของน้องโอเคเนาะวิงวิงอันนี้เป็นเครื่องสำอาง
โอเคนะสองคน ทบทวนเมื่อกี้นะพี่โลบอกอะไรไปบ้างนะครับ
อ่ะสมาธินะถังสมาธิเยอะ
แล้วถ้าเกิดเพลงจบนะ ยังเล่นอยู่นะอย่าเพิ่งหลุดนะแล้วก็เดี๋ยวก็ให้ของเขาเลยนะครับโอเคนะครับพร้อมครับเทป
ๆอ่ะทำเพลงสบายใจในใจไปก่อน
3แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สมาธิเชื่อให้ได้ก่อนเชื่อให้ได้
ถังเวลาเรากอดแฟนนะมือมันไม่กอดไปเลยไม่จะจอดเอวก็ได้แต่มือมันไม่ใช่แปะไม่เหมือนขี้เกียจไปแปะจับก็จับเลย เดี๋ยวมันหล่นรถ ถอนท้ายแว้นมา โอเคมาพร้อมนะอยู่ไปอยู่กันสองคนนะครับ
มือหน่อยจับอยู่แต่ relax ตอนนี้แขนเกร็งถ้ารู้สึกตรงไหนเกร็งเริ่มค่อยๆคลายกล้ามเนื้อตรงนั้นดู สบาย
พร้อมนะ
เย็นๆเนาะ
3 2 action
แสงจันทร์นวลผ่อง นภาพราวพรางดังทอง เมื่อมองแล้วสุขอุรา
เดือนสวยสว่างพลางตา ฟ้าชื่นวิญญา จันทราจงทิพย์ทุกคืน
เห็นนภาสมรัก วันใจนักเกรงรักไกล ไม่เชื่
ไม่ต้องกลัวเป็นอื่นรักพี่มีแต่ชื่นชื่นรักเรื่อยไป
คำก็รักสองคำก็รักน้องใครทราบนะรักมากเท่าไร
รักเจ้านั้นรักจนหมดใจไม่มีสิ่งใดมาเทียมพี่ร
คัรึ่งแผ่นฟ้านี้ได้ไหมพี่
ก สุดฟ้านี้ไม่ถึงครึ่งรัก
อยากจะเห็นดวงใจพี่นัก
เชิญน้องควักออกดูพี่ยอมสิ้น
หวั่นใจเหลือเอ่ย คำเฉลยดังร้อยลิ้น
เสียดายไม่สิ้น ลิ้นมีเพียงหนึ่งไม่ถึงร้อยพัน
ลิ้นหนึ่งอย่างนี้ ว่าจี ยังตามไม่ค่อยจะทัน
หากมีร้อยจะให้ทั้งร้อยเสกสรร เพอรำพันแต่คำรักเอ่ย
ครับ
ชอบ
โอเคดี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 
โอ้ย
ทรมาน
แจ๋วแจ๋ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
รู้สึกได้ว่าในใจทรมานกันใหญ่เลย เมื่อไหร่จะเข้าสักทีนะ
ใช่นะไม่ใช่ครับ
จริงเหรอเห็นในหน้ามุกนะ
ครูคะตื่นเต้นมากเลย
ดีแล้ว ทางดูรีแลกซ์ขึ้นนะ
ครับอีกรอบหนึ่งนี่เทพเลยครับ
เอาปะล่ะ
โอ้
ไม่เอาแล้ว
มีเวลา
เก่งใจพี่เขาครับขอบคุณครับ
ตื่นเต้นนะคะขอบคุณค่ะ
อีกรอบหนึ่งเทพเลยครับ
แต่ถังเริ่มมาถูก direction แล้ว
ครับ
รู้ตัวหรือเปล่า เริ่มแบบว่าอ๋อรู้แล้วที่ครูบอกว่าอะไร
ครับ
เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเก่งทำไง
เดี๋ยวเราย้ายไปข้างในครับเพลง
ก็
หายใจเข้า
สุดท้าย
นี่แหละใช่ครับ
ลึกๆเมื่อไหร่ที่รู้แล้วไหล่เกร็งหายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายไป
ครับ
จับมือเมื่อกี้น่ารักจะตาย น่า
โอเคไหมครับ
รัก เกร็งทำไม
ไปเดี๋ยวไปไม่สอนแล้ว
แต่อัน
กีตาร์
เทคสองดีขึ้นเยอะมาก